Do you wanna be a princess? I'm priceless. A prince not even on my list. Love is a drug that I quit. No doctor could help when love sick. 안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ BLACKPINK กันนะครับ ในวันนี้ได้มีข่าวดีพร้อมกับโปสเตอร์ใหม่ออกมาให้แฟนๆเหล่า Blinks เนี่ยได้เก็บเข้าคลังสมบัติกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับโปสเตอร์ของเพลง Love Sick Girls นั่นเอง เพราะว่าตอนนี้นะครับ Love Sick Girls นั้นมียอดวิวของ MV นี้อยู่ที่ 600 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง MV ตัวนี้เนี่ยก็ปล่อยออกมาตั้งแต่วันที่ 2 ตุลา 2020 นะครับ ยอดวิวเนี่ยทะลุ 600 ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในตอนที่เราอัดคลิปวิดีโออยู่ในตอนนี้เนี่ยยอดวิวของเพลง Love Sick Girls BLACKPINK นั้นมียอดวิวอยู่ที่ 600 ล้านกับอีก 67,596 วิวนะครับ แล้วก็มียอดกดไลค์เนี่ยมากถึง 14 ล้านไลค์เลย โปสเตอร์ใหม่นะครับที่ทาง YG นั้นเนี่ยได้มอบให้กับแฟนๆชาว Blink นั่นก็คือโปสเตอร์ที่สวยมากๆอีกหนึ่งอันนะครับ เป็นฟอนต์แบบเดิมที่เรานั้นคุ้นเคยกับ Love Sick Girls นะครับ แล้วก็เป็นรูปภาพที่นำมาจาก MV ในการถ่ายโปสเตอร์นั่นเอง ซึ่งสาวๆเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าสวยกันมากๆ มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ BLACKPINK แต่ละคนเนี่ยได้ดีเลย ตัวโปสเตอร์นั้นก็มาจากฉาก 1 ฉาก C 1 C นะครับใน MV โดยมีคำว่า Love Sick Girls แล้วก็ 600 ล้าน million นะครับเป็นสีชมพู ตัดกับพื้นหลังตอนกลางคืนที่เป็นสีดำเนี่ยตรงกับคอนเซปต์ของ BLACKPINK กันเลย เป็นโปสเตอร์ที่สวยมากๆอีกหนึ่งโปสเตอร์ของ BLACKPINK เลยนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ BLACKPINK แล้วก็ชอบเพลง Love Sick Girls เนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับอีกหนึ่งความสำเร็จของยอดวิวทะลุ 600 ล้านกันไปแล้วนะครับ และหลังจากนี้ไปเนี่ยก็มารอลุ้นกันดีกว่า ว่ายอดวิวนั้นจะทะลุไปอีก 700 ล้านในวันไหนนะครับและโปสเตอร์ตัวต่อไปสำหรับเพลง Love Sick Girls นั้นจะออกมาเป็นยังไง จะสวยเหมือนแบบนี้หรือเปล่าก็มารอติดตามกันนะครับและที่สำคัญนะครับในตอนนี้เหล่า Blink ทุกคนเตรียมวอร์มหูวอร์มมือกันเลยนะครับเพราะว่า BLACKPINK นั้นจะกลับมาในเดือนสิงหาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็มีวี่แววมากๆเลยว่าใกล้จะถึงวันประกาศแล้วว่าจะมาในวันไหนยังไงก็มารอสนับสนุน BLACKPINK ไปพร้อมๆกันนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวโปสเตอร์ใหม่นะครับที่ออกมาให้แฟนๆนั้นได้เก็บกัน หากใครเนี่ยที่ชื่นชอบโปสเตอร์นี้ก็มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับหรือว่า Love Sick Girls นั้นเป็นเพลงโปรดของใครกันบ้างก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ที่แน่ๆเพลงนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งเพลงของ BLACKPINK ที่หลายๆคนชื่นชอบกันมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีความแตกต่างไปจากเพลง comeback เพลงอื่นๆของ BLACKPINK แบบมากๆเลยสำหรับในคลิปนี้นะครับ OMK KPOP ของเรานั้นก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง OMK KPOP ของเราไว้ด้วย และที่สำคัญนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ BLACKPINK อย่าลืมเข้าไปปั่นวิวเพลง Love Sick Girls กันให้ถึง 700 ล้านวิวเร็วๆนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับ BLACKPINK กับการ comeback ครั้งใหม่ครั้งนี้ด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้แล้ว ครั้งหน้าเราจะนำเอาเรื่องราวอะไรเกี่ยวข้องกับ BLACKPINK มาเล่าให้ทุกคนฟังกันแบบนี้อีกก็รอติดตามกันไว้ได้เลยนะครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้กลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง